ค่ะท่านผู้ชมคะทางด้านของปูตินนะคะล่าสุดก็ได้ออกมาพูดแล้วนะคะว่ารัสเซียกับจีนเนี่ยมาทำอะไรกันนะคะแล้วชาวโลกเนี่ยจำเป็นที่จะต้องตกใจหรือเปล่านะคะก็ปูตินเองก็บอกว่าเขาเองกับสีจิ้นผิงเนี่ยมาดีนะคะไม่ต้องเป็นห่วงแต่อย่างใดค่ะเพราะว่าความร่วมมือระหว่างมอสโกกับปักกิ่งเนี่ยที่กำลังเป็นอยู่ในเวลานี้เนี่ยนะคะจะทำให้โลกเนี่ยมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นคำกล่าวจากปูตินนะคะท่านผู้ชมคะไม่ได้พูดเองนะคะรายงานโดยสื่อ RT เดี๋ยวนี้เองนะคะก็เป็น breaking news เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะทั้งวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้แหละค่ะเพราะว่าเป็นงานใหญ่นะคะเป็นวาระสำคัญที่มีความสำคัญมากๆเลยนะคะก็ปูตินเองก็กล่าวว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่จะต้องทำให้ชาติอื่นๆเนี่ยจะต้องวิตกกังวลแต่อย่างใดนะคะไม่ได้เป็นเหมือนกับที่เสียงลือเสียงเล่าอ้างที่เกิดขึ้นนะคะปูตินก็ออกมาพูดให้ได้สบายอกสบายใจนะคะแล้วเขาก็ยังกล่าวว่าความสัมพันธ์อันอบอุ่นระหว่างรัสเซียกับจีนเนี่ยไม่ควรถูกมองเป็นอย่างอื่นนะคะท่านผู้ชมคะ ก็ปูตินเองก็ได้กล่าวระหว่างการเดินทางเยือนครั้งนี้นะคะผู้นำรัสเซียได้แสดงความคิดเห็นระหว่างการที่ได้พบกับสีจิ้นผิงนะคะว่าการเดินทางเยือนครั้งนี้เนี่ย นับตั้งแต่เขาเข้ารับตำแหน่งสมัยที่5เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับจีนค่ะแล้วก็จะไม่ได้เกิดขึ้นแล้วหายไปนะคะจะต้องเป็นการผูกสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนให้เข้ากับสถานการณ์โลกในปัจจุบันและที่สำคัญเนี่ยไม่ได้พุ่งเป้าไปที่บุคคลที่3แต่อย่างใดเลยนะคะความร่วมมือของจีนกับรัสเซียเนี่ยจะเป็นการทำให้กิจการของโลกเนี่ยรักษาเสถียรภาพนะคะแล้วก็ปกป้องให้สิ่งต่างๆเนี่ยมีความเหมาะสมเข้าร่องเข้ารอยเข้ารูปเข้ารอยนะคะภายใต้ของโลกหลายขั้วค่ะปักกิ่งแล้วก็มอสโกเนี่ยนะคะก็หัวอกเดียวกันในเวลานี้ค่ะสำหรับทางด้านของตะวันตกนะคะแล้วก็รวมถึงบ้านจีนด้วยที่อินโดแปซิฟิก แล้วก็ที่บ้านของรัสเซียด้วยทางฝั่งโน้นนะคะแล้วนาโต้เนี่ยก็ไปบอกว่าจีนเนี่ยแหละค่ะเป็นคนที่ให้ท้ายรัสเซียนะคะซึ่งมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยค่ะมีแต่จีนนะคะจะเสนอ4ข้อนะคะให้มีการยุติเหตุการณ์ค่ะเป็นความพยายามมาอย่างยิ่งตลอดช่วงปีที่ผ่านมาด้วยนะคะ แล้วปูตินเองก็สนอกสนใจข้อเสนอของจีนนะคะซึ่งปูตินก็มองว่าเป็นข้อเสนอที่สมเหตุสมผลแล้วก็เข้าใจจิตใจของรัสเซียเข้าใจถึงทุกฝ่ายได้ดีที่สุดนะคะก็เดี๋ยวดูนะคะว่างานนี้มีลุ้นหรือเปล่าค่ะว่าปูตินอาจจะมีการคุยนอกรอบกับสีจิ้นผิงเรื่องของยูเครนด้วยนะคะเพราะว่าปูตินเองหอบไปหมดเลยค่ะทั้งรัฐมนตรีกลาโหมนะคะฝ่ายต่างๆทั้งหมู่ทั้งมวลเลยค่ะก็อาจจะได้มีลุ้นนะคะอาจจะมีข่าวดีสำหรับยูเครนหรือไม่อย่างไรต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดค่ะท่านผู้ชมคะ
นี่ค่ะเก็บภาพมาฝากนะคะก็เป็นภาพของเซอร์เกย์ชอยกูนะคะอดีตรัฐมนตรีกลาโหมนะคะที่ย้ายมาคุมสภาความมั่นคงแล้วก็ย้ายมาคุมอุตสาหกรรม ของกลาโหมรัสเซียนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นเซอร์เกย์ ลาฟรอฟนะคะ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศคนเดิมค่ะ แล้วก็รัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่นะคะ จะนั่งอยู่หัวโต๊ะอีกมุมสุดหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นผู้ว่าแบงก์ของรัสเซียด้วยนะคะ เรียกได้ว่า บุคคลสำคัญสำคัญของคณะรัฐมนตรีใหม่ของปูตินทั้งนั้นเลยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับสีจิ้นผิงในเวลานี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวล่าสุดนะคะกำลังจะมีการแถลงข่าวด้วยค่ะ เดี๋ยวได้ติดตามกันต่อในคลิปหน้าค่ะ